สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะผม Red เดินเข้าป่าครับ วันนี้นะครับผมก็ได้กลับมายังถ้ำคนป่าอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาแปลกเลยนะมานอนยังถ้ำนะครับผม นะไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยผมจะรอดหรือว่าจะนอนได้หรือเปล่านะตรงถ้ำแห่งนั้น ซึ่งวันนี้ผมก็มาคนเดียวเลยนะ นี่นะเหตุผลที่ผมนะครับกล้ามาคนเดียวหรือว่ากล้ามานอนที่นี่นะครับหนึ่งอย่างนะครับคือเขาเนี่ยได้ให้เขี้ยวหมูตันผมเอาไว้นะครับนะเขาเนี่ยได้ให้เขี้ยวหมูตันผมเอาไว้ทำให้ผมเนี่ยถึงอ่าได้กล้าเข้ามานอนอย่างที่นี่นะครับเขาเนี่ยความคิดผมนะครับเขาเนี่ยคงจะไว้ใจในอ่า ไว้ใจในตัวเราแล้วนะครับเพราะว่าเราเนี่ยได้เอาเสื้อผ้าเอาของกินหรือว่าอ่า ของใช้นะครับเอามาให้เขาด้วยนะจำนวนหนึ่งนะทำให้เขาเนี่ย เชื่อใจเราหรือว่าผูกมิตรกับเราแล้วนะนี่เลยของที่เขาให้มาก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม นี่เลยโอเคถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ยเราก็ไปกันเลยครับผมไป ครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงยังเขา ทางขึ้นของถ้ำแล้วนะครับผม โอ้สูงมากครับแล้วก็บวกกับ กระเป๋า หนักๆของผมเนี่ย ขึ้นยากพอสมควรเลยนะ นี่ครับ นี่ต้องข้ามไม้อันนี้ครับ ผมนะครับก็ได้เข้ามาถึงยังทางเข้าของถ้ำแล้วนะ กระเป๋าหนักมากครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันก่อนนะ ว่าเขาเนี่ยอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปคุยกับเขาเลยนะ พี่ๆครับลมเย็นมากครับ พี่ๆครับ ผมก็ได้เข้ามายังทาง เข้าของ ที่ผมเจอคนป่าอยู่แล้วนะครับ ฮัลโหล กล้วยเนี่ยน่าจะ หายไปแล้วนะครับไอ้กล้วยที่ผมได้เอามาให้กับเพื่อนเบิร์ดทีแรกวางไว้ตรงนี้นะครับ เขาเนี่ยน่าจะ เอาไปกินกันแล้วนะครับผม นะ นู่นนะครับพี่ทางเข้าของถ้ำของเขานะครับ ผมเนี่ยเคยเข้าไปแล้วนะครับข้างในเนี่ยมืดตึ๊บเลยนะถ้าไม่ก่อไฟเนี่ย มืดตึ๊บเลยนะพี่ๆครับ นี่ พวกเขาเนี่ยน่าจะออกไปหาของป่าหรือไม่ก็อยู่ข้างในนะครับเพราะว่าผมมารอบนี้เนี่ยผมเงียบมากเลยนะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอพวกเขาหรือเปล่านะครับ ต้นไทร หรือเปล่านะ ทวันเนี่ยเหนียวมากครับทวันชนิดนี้นะครับ เหนียวจริงๆนะขนาดเส้นเล็กแค่นี้ก็เหนียวแล้วครับพี่ๆครับดู โอเคพี่ๆครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ไปหุงข้าวประกอบอาหารกันนะเพราะว่า นอนกับเขานะครับคืนนี้ ถ้าเขาถ้าเจอเขาเนี่ยผมจะชวนมากินข้าวกัน ด้วยกันนะครับ เขาคงจะไว้ใจผมแล้วนะครับ นี่นะครับวิว วิวของถ้ำแห่งนี้นะครับ ส่วนความสูงเนี่ยไม่ต้องพูดเลยนะ ตกไปเนี่ยตายแน่นอนครับไม่รอดนะพี่ๆดู ผมเงยกล้องไปอย่างนี้ผมยังเสียวเลยนะยังเสียววาบเลยแหละ โหบรรยากาศนี่คือแบบสุดยอดครับพี่สุดยอดจริงนะเอาจริงๆเสียงไก่ป่าดังจากด้านล่างนู่นนะครับ นู่นนะ โซนนู่นนะ เป็นเสียงไก่ป่านะ ลองจับไม้นะเสียวจริงไรจริงนะ โหแบบน่ากลัวไม่ใช่เล่นเลยอะ เดี๋ยวผมลองเรียกเขาดูนะครับ ฮู้ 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 มีใครอยู่ไหมครับ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกับเขานะครับ ส่วนไอ้ที่ผมมากับเพื่อนเบิร์ดเมื่อวานก็แบบตายผ่ากันไปอย่างนี้เลยอะ เถื่อนมากครับพี่ๆแล้วก็ไอ้ทางนี้นะเขาก็โดดขึ้นกันแบบ เหมือนแบบไม่ใช่มนุษย์อะครับพี่ๆเขา โดดกันโหดมากครับแล้วก็ขึ้นไปยังข้างบนนู่นกันเลยนะพี่ๆโอเคครับเดี๋ยวผมขอ หาฟืนแล้วก็ก่อข้าวหุงข้าวทำอาหารกันก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวงั้นเราไปกันเลยครับผมเดี๋ยวมันจะมืดก่อนนะไปครับผม ทุกคนครับผมนะครับก็ได้ อ่าทำการ ย่าง น่องไก่นะครับผมนี่เลย แล้วก็ หุงข้าวนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะส่วนตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่ บนเปลแล้วนะครับนี่เลย พี่ๆได้ยินเสียงคนป่ากันไหมครับ เหมือนจะกลับมากันแล้วนะ ได้ยินไหม เสียงจากฝั่งนู่นนะครับ นะเสียงจากฝั่งนู้นนะ พวกเขาน่าจะกลับมากันแล้วเดี๋ยวตอนนี้ผมก็ผูกเปลอยู่อย่างนี้นะ เราดูกันนะครับว่าจะเจอพวกเขาหรือเปล่านะครับผมจะนอนอยู่ตรงนี้แหละนะครับ นะ ไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ยผมจะโดนอะไรหรือเปล่านะ โอเคครับเดี๋ยว ยังไงก็ไว้เจอกันตอนกับข้าวผมเสร็จเลยนะครับผม ครับทุกคนตอนนี้นะครับกับข้าวเราเสร็จแล้วนะข้าวก็สุกแล้วนะนี่เลยไก่ที่เราย่างกัน ก็วันนี้กินแค่นี้นะครับไม่ได้ ทำกับข้าวอะไรมากมายเลยนะ นี่นะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ มันจะมีเสียงนกร้องนะครับ โอ้แบบบรรยากาศได้มากมากครับผม ก็ช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับผมก็จะได้ยินเป็นเสียงคนป่านะครับตะโกนตรงข้างในถ้ำแล้วก็บนภูเขานู่นนะครับอ่าวันนี้ยังไม่เจอพวกเขากันเลยนะ ก็หวังว่าเขาเนี่ยคงจะไปหาของป่ากันแหละ นะวันนี้เนี่ยถ้าเจอเขาเนี่ยผมอยากจะคุยกับเขานะครับ กลัวว่าผมนอนตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะมาทำร้ายผมนะครับผมก็แอบกลัวอยู่นะ <coughs> โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรานะครับมากินข้าวกันก่อนเลยมา อร่อยมากครับ หมักน้ำจิ้มมาม่าเรียบร้อยแล้วนะ ทุกคนครับผมนะครับก็ได้กินข้าวเสร็จแล้ว ได้ยินเสียงคนป่านะครับ ร้องกันตรงข้างในถ้ำกันลั่นเลยนะ อืม ได้ยินกันไหม ร้องกันลั่นเลยนะ ซึ่ง ไฟของผมเนี่ยยังไม่ดับเลยนะนี่นะ นู่นนู่นครับพี่พี่ เห็นกันไหมเอ่ย เหมือนเขาจะออกมาต้อนรับผมหรือเปล่านะ เมื่อกี้ออกมาแล้วนะครับคนหนึ่ง นี่นี่นี่เห็นกันไหม นั่งอยู่ตรงหลังไม้นะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะสื่อสารยังไงกับพวกเขาดีนะ เพราะว่าเขาคุยไม่เขาพูดไม่ได้นะครับผม เอาเฮ้ย ปีนไฟก็ไม่มีมันปีนยังไงวะเนี่ยทุกคน ทุกคนงงไหม เขาปีนยังไงก็ไม่รู้นะไฟก็ไม่มี คนป่าเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเขาเนี่ยมีความสามารถมากๆเลยนะครับเนื่องจากว่าผมคิดนะว่าเขาอยู่ป่าชินเลยแบบ นะเลยชินกับอ่าสภาพ ความมืดแล้วนะครับทำให้แบบมองรู้เรื่องแล้วนะครับผม นะสำหรับความคิดของผมนะ ไม่รู้ว่าคืนนี้ผมนอนแล้วผมจะโดนทำร้ายหรือเปล่านะแต่ผมนะครับจะ เอาเขี้ยวหมูตันที่อ่าพวกเขาให้มานะครับ อ่าเอามาห้อยที่คอผมก่อนเลยนะ ไม่งั้นเนี่ย ผมกลัวว่า เขาจะจำผมไม่ได้เอานะวันนี้ผมเอา ไม่ใช่ดิอ่าเมื่อเช้านะครับผมเอากล้วย มาให้กับเพื่อนเบิร์นนะครับนะเขาก็เลยให้สิ่งนี้มา นี่เลย เดี๋ยวผมจะเอาไว้ห้อยคอเลยนะเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าคืนนี้เขาจะออกมาหาผมอีกหรือเปล่าเฮ้ย เอาเฮ้ย ครับ จะคุยยังไงวะเนี่ย คนป่าครับพี่ ก้มหน้าก้มตา เอาเฮ้ย ไปไหนวะ เอาเฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ย ออกไปข้างนอกแล้วนะครับ เขาเนี่ยออกไปข้างนอกแล้วนะครับผม ผมเนี่ยมั่นใจนะครับว่าเขาเนี่ยจะไม่ทำร้ายผมนะครับเพราะว่าผมมาเมื่อเช้าเนี่ยเขาดีมากเลยนะให้ของดีผมมานะครับผมเนี่ยเลยกล้ามานอนนะไม่งั้นเนี่ย คงจะไม่กล้านอนอะไรอย่างนี้นะครับมันไม่ใช่อ่า เล่นๆนะครับผมอันตรายนะอันตรายจริงๆนะครับผม บรรยากาศก็วังเวงเหลือเกินนะพี่พี่ โอเคครับพี่ๆครับ เดี๋ยวไว้เจอกันตอนที่ อ่าดึกกว่านี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ รอดูเหตุการณ์ต่อนะครับ ว่าจะเจออะไรบ้างนะครับ ในคืนนี้เผื่อจะเจอครอบครัวเขาออกมาหาผมกันเป็นกลุ่มก็ได้นะ ยังไงก็ผมจะโชว์ของที่เขาให้มานะครับ เพื่ออ่าป้องกันผม นะ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในยามดึกกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ย อ่า จะเข้านอนนะครับในยามดึก ครับผม ทุกคนครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วนะครับ คนป่าที่ผมเห็นเมื่อกี้นะครับ ก็หายไปแล้วนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้อ่าลุกขึ้นไปก่อไฟนะครับ ตอนนี้ติดใหญ่แล้วนะครับ นะ ไม่รู้ว่าคืนนี้พวกเขาจะ ออกมาหาผมกันหรือเปล่านะ แต่ผมเนี่ยจะขอตัวเข้านอนก่อนนะ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงก็ไว้เจอกันในพรุ่งนี้เช้านะครับสำหรับค่ำคืนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าดึกมากแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ เฮ้ย พี่ครับ เมื่อกี้มีคนมาเขย่าเปนะ ผมคาดว่าน่าจะเป็นคนป่าแน่ๆเลยครับ ทุกคนครับ เมื่อกี้ที่ผมตั้งกล้องเอาไว้นะครับ คนป่าเนี่ยกำลังจะลุกขึ้นมาบีบคอผมเลยนะ โชคดีที่มีเขี้ยวหมูตันที่เขาให้มานะ เขาเลยจำกันได้ เลยไม่ทำร้ายผมนะครับ ไม่รู้ว่าคนป่าเนี่ยเขามีกันกี่คนนะครับผม นะ เมื่อกี้เนี่ยผมเจอออกมาแค่คนเดียวนะ ออกมาเป็น อ่าลูกเขานะครับผมนะออกมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินไปนู่นแล้วก็หายไปเลยนะ บรรยากาศเงียบสงบเลยนะ จะได้ยินเสียงแค่ เสียงคุยกันนะแบบคุยกันแบบไม่รู้เรื่องเลยได้ยินตรง ข้างในถ้ำข้างในนู่นนะครับผม ซึ่งตัวผมเองก็ไม่กล้าเข้านะครับฝั่งนู้นนะครับ กลัวจริงๆนะครับนะก็ไม่กล้าเข้านะพูดตามตรงเลย การนอนก็น่านอนแค่อ่าตรง นอกถ้ำนะครับนะข้างในเนี่ยมันยังเข้าได้กันอีกลึกเลยนะช่วง เมื่อก่อนยังพอกล้าเข้านะครับเดี๋ยวนี้เจออะไรแบบนี้เนี่ยไม่กล้าเข้าเลยทีเดียวนะ อืม โอเคพี่ คลิปนี้ก็ ผมจะคงต้องจบเพียงเท่านี้แหละครับ นะ เดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยค่อยมาเจอกันในช่วงเช้านะ ไม่รู้ว่าคืนนี้ผมจะอยู่รอดหรือเปล่านะครับแต่ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะ ไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ชมคลิปผมเนี่ยจนจบนะครับเดี๋ยวผมขอตัวเข้านอนแล้วนะครับบ๊ายบายครับทุกคน